วินาทีประวัติศาสตร์ที่โลกต้องหยุดหายใจ เมื่อสื่อยักษ์ใหญ่อย่าง Al Jazeera เปิดเผยหลักฐานชิ้นสำคัญที่สั่นสะเทือนไปถึงทำเนียบรัฐบาลพนมเปญ คลิปวิดีโอลับจากวงในกองทัพกัมพูชา หลุดออกมาแฉวินาทีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัว เมื่อปืนที่เคยหันหาศัตรูภายนอก กลับถูกสั่งให้หันมาปลิดชีพพวกเดียวกันเองอย่างอำมหิต นี่คือจุดแตกหักที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อทหารกัมพูชาจำนวนมาก ยอมทิ้งอาวุธและหนีตายออกจากค่ายทหาร เพียงเพราะปฏิเสธคำสั่งบุกรุกพื้นที่ชายแดนไทย ที่เปรียบเสมือนภารกิจฆ่าตัวตาย ท่ามกลางเสียงปืนที่ดังสนั่นไม่ใช่เพื่อรบกับศัตรู แต่เป็นการหักหลังครั้งมโหฬารในกองทัพเดียวกันเอง วันนี้ตระกูลฮุนกำลังเผชิญกับวิกฤตศรัทธาที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่อทหารชั้นผู้น้อยมองเห็นความจริงว่า การเผชิญหน้ากับกองทัพไทยที่มีทั้ง เอฟ สิบหก และยุทธวิธีที่เหนือชั้น คือการเดินลงนรกบนดินชัดๆ เรื่องราวความขัดแย้งภายในนี้รุนแรงแค่ไหน และทำไมแผนการบุกไทยถึงกลายเป็นบูมเมอแรงที่ย้อนกลับมาทำลายอำนาจของฮุนมาเนตเอง ติดตามชมในสารคดีเจาะลึกฉบับด่วนที่สุดนี้ครับ ท่ามกลางความตึงเครียดที่พุ่งทะยานสู่จุดเดือด บริเวณรอยต่อชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะในพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างช่องบกและช่องอานม้า ที่นั่นไม่ใช่เพียงแค่สมรภูมิระหว่างสองชาติ แต่มันได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของรอยร้าวขนาดใหญ่ภายในกองทัพกัมพูชาเอง รายงานระบุชัดเจนว่า ทหารกัมพูชาที่ประจำการอยู่ในพื้นที่แนวหน้า ได้รับคำสั่งด่วนที่สุดให้เตรียมเปิดฉากบุกรุกเข้าสู่ดินแดนไทยอย่างบ้าคลั่ง โดยมีการสนับสนุนจากหน่วยปืนใหญ่และรถถังที่เตรียมการมาเป็นอย่างดี แต่ทว่าสิ่งที่ทหารเหล่านั้นมองเห็นผ่านกล้องส่องทางไกล กลับไม่ใช่ชัยชนะที่หอมหวาน แต่เป็นความพร้อมระดับสูงสุดของกองทัพไทยที่รอต้อนรับอยู่ ทหารกัมพูชาหน้างานต่างสัมผัสได้ถึงความตายที่กำลังคืบคลานเข้ามา เมื่อเห็นเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ของไทย บินลาดตระเวนด้วยความเร็วเหนือเสียง พร้อมระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยที่สุด สภาวะจิตใจของทหารชั้นผู้น้อยเริ่มสั่นคลอน พวกเขาเริ่มตระหนักว่ายุทโธปกรณ์ที่มีอยู่นั้นไม่สามารถต้านทานแสนยานุภาพของไทยได้เลย และการบุกข้ามพรมแดนไปในครั้งนี้ไม่ใช่การรบเพื่อปกป้องมาตุภูมิ แต่มันคือภารกิจฆ่าตัวตายชัดๆ เหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนประวัติศาสตร์การทหารกัมพูชา เกิดขึ้นเมื่อผู้พันท่านหนึ่งที่คุมกำลังพลในพื้นที่ ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นคือการปฏิเสธคำสั่งบุกรุกพื้นที่ชายแดนไทย เขาเลือกที่จะขัดคำสั่งของผู้บังคับบัญชาระดับสูง เพราะไม่ต้องการนำชีวิตลูกน้องนับพันไปทิ้งไว้ในนรกบนดิน ความขัดแย้งภายในที่เคยถูกปิดผนึกไว้ เริ่มปริแตกออกอย่างควบคุมไม่ได้ เมื่อทหารระดับล่างเริ่มมองเห็นความไร้มนุษยธรรม ที่บีบบังคับให้พวกเขาต้องเป็นเพียงเบี้ยในเกมการเมืองของผู้นำรุ่นใหม่ คำปฏิเสธนี้เปรียบเสมือนการจุดชนวนระเบิดในห้องที่เต็มไปด้วยน้ำมัน ความจงรักภักดีที่เคยสร้างบนความหวาดกลัวถูกทำลายลงในพริบตา และสิ่งที่ตามมาหลังจากนั้น คือคำสั่งที่อำมหิตที่สุดเท่าที่เคยมีในกองทัพกัมพูชา เมื่อทำเนียบพนมเปญไม่ได้เลือกที่จะเจรจา แต่กลับเลือกที่จะใช้ความรุนแรงจัดการกับคนของตัวเอง เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่หน่วยอื่น
เสียงปืนที่ดังสนั่นหวั่นไหวในค่ำคืนนั้น ไม่ใช่เสียงปืนที่รบเพื่อปกป้องมาตุภูมิแต่อย่างใด แต่มันคือเสียงของการหักหลังครั้งมโหฬารเมื่อหน่วยรบพิเศษ เปิดฉากกราดยิงใส่ทหารพวกเดียวกันเองอย่างไร้ความปราณี เพียงเพื่อสังเวยความขัดแย้งภายใน ทหารนับพันที่เคยเตรียมพร้อมรับมือกับกองทัพไทย ต่างตกตะลึงกับภาพเหตุการณ์ตรงหน้า พวกเขาต้องเห็นเพื่อนร่วมรบ ถูกปลิดชีพด้วยมือของคนในกองทัพเดียวกัน เพียงเพราะไม่อยากไปตายในภารกิจที่ไม่มีทางชนะ ความจงรักภักดีที่ถูกสร้างขึ้นบนรากฐานของความหวาดกลัว เริ่มพังทลายลงในพริบตา ทหารจำนวนมหาศาลจึงตัดสินใจทิ้งอาวุธ และวิ่งหนีตายออกจากค่าย เพื่อเอาชีวิตรอดเข้าไปในป่าลึกอย่างไม่คิดชีวิต เหตุการณ์สังหารหมู่ทหารตัวเองในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการกวาดล้างกลุ่มที่เห็นต่าง แต่เป็นสัญญาณเตือนถึงการล่มสลายของระบบการสั่งการในกองทัพกัมพูชา เมื่อทหารระดับล่างเริ่มตระหนักได้ว่า พวกเขาเป็นเพียงเบี้ยในเกมการเมืองที่ไร้ซึ่งมนุษยธรรม และผู้มีอำนาจพร้อมที่จะกำจัดทิ้งได้ทุกเมื่อหากขัดผลประโยชน์ บรรยากาศภายในกองทัพกัมพูชาขณะนี้จึงเต็มไปด้วยความหวาดระแวงถึงขีดสุด ทหารหลายนายเริ่มมองเห็นความจริงว่าศัตรูที่แท้จริงอาจไม่ใช่คนไทยที่อยู่ฝั่งตรงข้าม แต่คือคำสั่งอันอำมหิตที่สั่งให้พวกเขาไปตาย หรือสั่งให้ฆ่าพวกเดียวกันเอง ความล้มเหลวในการใช้มาตรการรุนแรงสยบความขัดแย้งในครั้งนี้ กลับกลายเป็นบูมเมอแรงที่ย้อนกลับมาทำลายความเชื่อมั่นของกองทัพ ทหารนับพันที่หนีทัพ กลายเป็นกลุ่มต่อต้านที่แฝงตัวอยู่ในป่า และบางส่วนพยายามลี้ภัยเข้าสู่ฝั่งไทยเพื่อความปลอดภัย ซึ่งจะกลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น ขณะที่ทำเนียบพนมเปญพยายามปิดข่าวอย่างสุดความสามารถ แต่ความลับที่รั่วไหลออกมาผ่านคลิปวิดีโอ และคำบอกเล่าของทหารที่รอดชีวิตนั้น รุนแรงเกินกว่าจะปิดบังได้อีกต่อไป และรอยร้าวที่เกิดขึ้นนี้กำลังขยายตัวลงไปลึกถึงยุทธศาสตร์การรบที่ซ่อนอยู่ภายใต้ฉากหน้าของธุรกิจคาสิโนชายแดน ในขณะที่ความระสมระสายแผ่ขยายไปทั่วกองทัพ ความลับที่ดำมืดที่สุดกลับซ่อนอยู่ลึกลงไปใต้ดินของธุรกิจคาสิโนชายแดน พื้นที่ซึ่งดูเหมือนเป็นแหล่งบันเทิงถาวร กลับถูกดัดแปลงเป็นป้อมปราการคอนกรีตเสริมเหล็กที่สลับซับซ้อนอย่างยิ่ง เพื่อใช้เป็นเกราะกำบังให้กับศูนย์บัญชาการลับ ภายในประกอบด้วยเครือข่ายอุโมงค์ที่เชื่อมต่อจุดยุทธศาสตร์สำคัญสำหรับเป็นฐานที่มั่น ในการติดตั้งเครื่องยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เพื่อโจมตีระยะไกลใส่พื้นที่ไทย แต่ทว่าความลับที่พนมเปญมั่นใจนักหนา กลับไม่สามารถรอดพ้นสายตาของกองทัพไทยไปได้ เมื่อเทคโนโลยีตรวจจับความร้อนขั้นสูง
ความรุนแรงจากการระเบิดภายใน ส่งผลให้หน้าดินบริเวณนั้นเกิดการยุบตัวลงอย่างรุนแรง ปิดกั้นเส้นทางเข้าออกของฐานลับทั้งหมด จนกลายเป็นหลุมศพใต้ดินในชั่วข้ามคืน นี่คือโศกนาฏกรรมทางการทหารครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ภูมิภาค ซึ่งเกิดจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดในการใช้พื้นที่พาณิชย์เป็นฉากบังหน้าปฏิบัติการสงคราม เมื่อหน่วยรบพิเศษของไทยเข้าตรวจสอบพื้นที่ พวกเขาพบเพียงซากอุปกรณ์สื่อสารที่กระจายตามรอยแยกของแผ่นดิน ซึ่งเป็นหลักฐานชัดเจนว่า ศูนย์กลางการบังคับบัญชาใต้ดินที่พนมเปญภาคภูมิใจ ได้ถูกทำลายลงอย่างย่อยยับ จนทำให้ผู้นำพนมเปญสูญเสียการควบคุมอย่างแท้จริง ความล้มเหลวครั้งยิ่งใหญ่นี้ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่ในสนามรบ แต่กำลังลุกลามกลายเป็นวิกฤตศรัทธาและการกวาดล้างภายในที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิม ความล้มเหลวของฐานลับใต้ดินที่ชายแดน ได้ส่งแรงสั่นสะเทือนเข้าสู่ใจกลางอำนาจในกรุงพนมเปญโดยตรง ซึ่งขณะนี้รัฐบาลกำลังเผชิญกับวิกฤตความเชื่อมั่นที่รุนแรงที่สุด มีรายงานการกวาดล้างนายทหารระดับสูง ที่มีความใกล้ชิดกับกลุ่มทหารแปรพักตร์อย่างลับๆ เพื่อป้องกันการขยายตัวของการต่อต้านภายใน การหายตัวไปอย่างปริศนาของนายทหารระดับบัญชาการเหล่านี้ ได้สร้างความโกรธเคือง และบรรยากาศแห่งความหวาดระแวงในกองทัพจนยากจะเยียวยา ในมิติของเศรษฐกิจ วิกฤตการณ์ครั้งนี้กำลังรัดคอรัฐบาลพนมเปญอย่างหนัก เมื่อการค้าชายแดนและการส่งออกหยุดชะงักลงโดยสิ้นเชิง ส่งผลให้สินค้าเกษตรจำนวนมหาศาลต้องเน่าเสีย และเกิดภาวะเงินเฟ้อที่รุนแรง นักวิเคราะห์มองว่า สงครามในครั้งนี้ถูกสร้างขึ้นเพียงเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชน จากปัญหาเศรษฐกิจที่พังทลาย แต่มันกลับกลายเป็นบูมเมอแรงที่ย้อนกลับมาทำลายรากฐานอำนาจของตระกูลฮุนเสียเอง เมื่อทหารหน้างานเริ่มเห็นแล้วว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่คนไทย แต่คือคำสั่งที่ไร้มนุษยธรรมของผู้นำตนเอง ทางด้านความเชื่อมั่นในระดับสากล นานาชาติต่างตั้งคำถามอย่างหนัก ถึงการใช้พื้นที่พาณิชย์ และคาสิโนเป็นฐานปฏิบัติการสงคราม ส่งผลให้นักลงทุนต่างชาติเริ่มถอนตัวออกจากประเทศ ด้วยความหวาดระแวงในเสถียรภาพ ความไว้วางใจที่มีต่อผู้นำกัมพูชาถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิงในสายตาชาวโลก ขณะที่กลุ่มทหารหนีทัพในต่างแดน เริ่มมีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ เพื่อเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงจากภายนอก
สงครามที่หวังจะใช้สร้างบารมีและอำนาจให้กับผู้นำรุ่นใหม่ บัดนี้กำลังกลายเป็นชนวนเหตุที่อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจครั้งประวัติศาสตร์ เมื่อความจริงที่ถูกปิดกั้น เริ่มปรากฏชัดเจนต่อสายตาประชาชนและทหารทั้งกองทัพ
บทสรุปของวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ชัยชนะในเชิงการทหารของกองทัพไทยแต่เพียงอย่างเดียว แต่มันคือการเปิดเผยให้โลกได้ประจักษ์ถึงความเปราะบางของโครงสร้างอำนาจที่ถูกสร้างขึ้นบนความหวาดกลัว ในวันที่ทหารกัมพูชานับพันตัดสินใจยอมทิ้งเกียรติยศเพื่อรักษาความเป็นมนุษย์ และเลือกที่จะหนีจากคำสั่งสังหารพวกเดียวกันเอง ความพ่ายแพ้ของผู้นำพนมเปญในครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่การสูญเสียพื้นที่ยุทธศาสตร์ แต่เป็นความพ่ายแพ้ทางจิตวิทยาอย่างยับเยินต่อสายตาคนในชาติของตนเอง กองทัพไทยได้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมรบ และความอดทนอดกลั้นอย่างสูงสุด โดยเลือกใช้มาตรการตอบโต้ที่จำกัดวง ด้วยเทคโนโลยีที่แม่นยำ เพื่อปกป้องอธิปไตย และลดความสูญเสียในชีวิตให้ได้มากที่สุด บทเรียนอันล้ำค่าจากสมรภูมิช่องบก และช่องอานม้าในครั้งนี้ จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้ยุทธศาสตร์การป้องกันชายแดนไทย มีความรัดกุมและเข้มแข็งยิ่งขึ้นกว่าเดิมอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ภาพความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุด ปรากฏขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของภาคประชาชน และการจัดการที่เป็นระบบอย่างยอดเยี่ยม โดยสนามแข่งรถช้างอารีนาถูกปรับเปลี่ยนสภาพให้กลายเป็นศูนย์อพยพชั่วคราว ที่มีความพร้อมสูงสุดในระดับสากล ทหารไทยและผู้บริหารระดับสูงได้ลงพื้นที่เพื่อจัดเตรียมอาหารและที่พักให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบด้วยความเมตตา สะท้อนให้เห็นว่าในยามวิกฤต กองทัพไทยไม่ได้เพียงแค่ทำหน้าที่เป็นรั้วของชาติ แต่ยังเป็นที่พึ่งพาที่อบอุ่นที่สุดของประชาชนอีกด้วย ในขณะที่พนมเปญพยายามใช้สงครามเพื่อสร้างบารมี และเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาเศรษฐกิจ และภาวะเงินเฟ้อที่รุนแรง แต่วันนี้ความจริงกลับพิสูจน์แล้วว่า แผนการดังกล่าวกลายเป็นบูมเมอแรงที่ย้อนกลับมาทำลายอำนาจของตระกูลฮุนอย่างรุนแรง ความไว้วางใจจากนานาชาติถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง ขณะที่กลุ่มทหารหนีทัพเริ่มเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงจากภายนอก ท้ายที่สุดแล้ว ความจริงเป็นสิ่งไม่อาจถูกปิดกั้นได้ และความกล้าหาญของเหล่านายทหารที่ปฏิเสธคำสั่งอำมหิตในครั้งนี้ จะถูกบันทึกไว้ในฐานะแสงสว่างที่นำไปสู่จุดจบของยุคสมัยแห่งความวุ่นวาย สงครามที่สร้างขึ้นด้วยความทะเยอทะยานทางการเมืองของผู้นำรุ่นใหม่ ได้พ่ายแพ้ต่อจิตวิญญาณแห่งความเป็นมนุษย์ และความพร้อมที่เหนือกว่าของกองทัพไทย ที่จะไม่มีวันยอมให้ใครมาล่วงละเมิดอธิปไตยของชาติได้แม้แต่ตารางนิ้วเดียว